ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้พระจะมาพูดถึงเรื่องสูตรแห่งความเป็นมนุษย์ มนุษย์คือผู้ที่มีใจอันประเสริฐ คุณธรรมที่เป็นปกติของมนุษย์ที่จะต้องทรงไว้ให้ได้ตลอดไปก็คือศีลห้าและความกตัญญู บุคคลที่ไม่มีศีลห้าและความกตัญญูไม่เรียกว่ามนุษย์ แต่เรียกว่าคน วันนี้อาตมาจะมาขอกล่าวถึงศีลห้าและความกตัญญู ซึ่งทำให้เราเป็นมนุษย์ไม่ใช่คน ศีลคือข้อปฏิบัติสำหรับควบคุมกายและวาจา ให้ตั้งอยู่ในความดีงาม ไม่ประพฤติไปในทางชั่ว อาตมาจะขอกล่าวถึงศีลห้า คือศีลที่ญาติโยมทั้งหลาย ควรรักษาอยู่เป็นนิจ ข้อที่ 1 ปาณาติปาตาเวรมณี เว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้อที่ 2 อทินนาทานา เวรมณี เว้นจากการลักขโมย ข้อที่ 3 กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อที่ 4 มุสาวาทา เวรมณี เว้นจากการพูดเท็จ ข้อที่ 5 สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี เว้นจากการดื่มน้ำเมา อาตมาจะขอกล่าวเป็นก่อน ศีลข้อ 1 งดฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทุกดวงจิตแสวงหาความสุขสันต์ ฆ่าสัตว์อื่นเล็กใหญ่กรรมเท่ากัน ทารุณกรรมทรมานแสนลำเค็ญ ถ้าเป็นเราถูกกระทำดังเขาบ้าง จะทุกข์ตามกรรมนี้คืนสนอง งดฆ่าสัตว์เมตตาธรรมตามครรลอง เพื่อความพร้อมน้อมจิตกุศลกรรม ศีลข้อ 2 งดลักเล็กขโมยน้อย จิตตั้งคอยแสวงหาของของเขา จับหยิบฉวยของคนอื่นตามใจเรา เจ้าของเศร้าทรัพย์หายวินาศไป ทรัพย์ของเราทรัพย์ของใครเป็นต้องหวง จิตเป็นห่วงกลัวทรัพย์หายหมายโดนครอบ ใช้สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ ควรประกอบตั้งมั่นในกรรมดี ศีลข้อ 3 งดประพฤติผิดในกาม เที่ยวเตร่ตามแหล่งบันเทิงบรรเลงลม ชู้กับผัวชู้กับเมียตามใจตน ข่มเหงคนหมดทางสู้ทางกำลัง เกิดเป็นคนอย่ามักมากในตัณหา เว้นจากการประพฤติผิดในกามเสีย สำรวมกามข่มจิตใจให้ภาคเพียร คือความคิดเปลี่ยนมีสติรู้เท่าทัน ศีลข้อ 4 เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ทั้งเผลอเลอหรือตั้งใจตามคิดหมาย ทั้งพูดเท็จพูดส่อเสียดแลหยาบคาย ทั้งด้วยกายด้วยทั้งใจร้อนดั่งไฟ ตั้งสติคิดติตองแล้วจึงพูด ก่อนดูถูกหยามเหยียดน้ำใจเขา เอาใจเขาเข้าใส่อกในใจเรา ดีกว่าเศร้าเพราะคำพูดไม่กี่คำ ศีลข้อ 5 งดสุราและเมรัย ล้นเข้าปากเมื่อไหร่มีแต่เรื่อง ทั้งต่อยตีเสียทรัพย์มีแต่เสื่อม นั่นเพราะเลือกหลงความสุขชั่วค่ำคืน หมดสติขาดปัญญาเพราะน้ำเมา จงดูเอาตัวอย่างมีมามากหลาย ทางบ้านแตกแยกทางเกือบทุกราย มีมากมายพิการอวัยวะเพียงวูบเดียว ศีลห้าข้อที่กล่าวมาในข้างต้น อยากให้ชนทั้งหลายใคร่ครวญเอา รักษาศีลให้ความชั่วนั้นบางเบา ทำให้เท่าบุญที่เกิดมาเป็นคน อาตมาอยากจะให้โยมทั้งหลายสำรวจจิตใจของตนเองดูว่า เรารักษาศีลดีพร้อมแล้วหรือยัง ถ้ารักษาศีลดีพร้อมแล้ว เราก็ควรประพฤติสืบต่อไป แต่ถ้ายังรักษาศีลยังไม่ถึงพร้อม ก็ประพฤติตนเสียใหม่ ทุกอย่างเริ่มจากก้าวแรกเสมอ แต่ก้าวแรกนั้นโยมทั้งหลายเริ่มกันหรือยัง ลองถามใจตนเองดูสิว่าเราได้เริ่มหรือว่าพร้อมจะเริ่มแล้วหรือยัง สามารถสละทิ้งตัณหา ละสิ่งปรุงแต่ง และตัดกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้แล้วหรือยัง ต่อมาจะขอพูดถึงเรื่องความกตัญญู ความกตัญญูไม่ใช่เพียงแต่กตัญญูต่อบิดามารดาเพียงอย่างเดียว ความกตัญญูขึ้นกับสถานะของบุคคลนั้นๆ เช่น เป็นลูกก็มีความกตัญญูต่อบิดามารดา เป็นสามีภรรยาก็มีความกตัญญูซึ่งกันและกัน เป็นพนักงานบริษัทก็มีความกตัญญูต่อบริษัท เป็นพระก็มีความกตัญญูต่อพระศาสนาเป็นต้น ในที่นี้จะขอพูดถึงเรื่องความกตัญญูต่อบิดามารดา ความกตัญญูต่อบิดามารดาคือ 1. ท่านได้เลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านต่อ คือท่านเลี้ยงเรามาตั้งแต่เกิดจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เมื่อเราพร้อมเราก็ควรจะตอบแทนพระคุณปฏิบัติท่านยามแก่เฒ่า ทำนุบำรุงท่านให้มีความสุขกายสบายจิตอยู่เป็นนิจ 2. ช่วยทำกิจของท่าน คือการงานใดๆที่ท่านมอบหมายให้ก็ควรยินดีกระทำการนั้นๆ แม้ท่านจะไม่ได้ใช้ให้ทำ บุตรที่ดีก็ควรถือเอาเป็นธุระทำเสียเอง ไม่ต้องให้ท่านออกปากใช้ ตั้งใจปฏิบัติท่านให้ได้รับความสุขสดชื่น เหมือนที่ท่านทำให้แก่เราในกาลก่อน 3. ดำรงวงศ์ตระกูล คือ ดำรงรักษาความดีหรือสิ่งที่ดีงามที่วงศ์ตระกูลหรือครอบครัวได้สั่งสมมา ให้ดำรงอยู่ต่อไปหรือเพิ่มพูนยิ่งขึ้น เปลี่ยนแปลงแก้ไขในสิ่งที่ไม่ดีงาม ส่วนที่ดีงามอยู่แล้วก็ดำรงรักษาไว้ให้ดียิ่งขึ้น 4. ประพฤติเป็นคนควรรับทรัพย์มรดก คือ ต้องเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อยน่าไว้ใจ ต้องฝึกตนให้เป็นคนรอบคอบรู้จักได้รู้จักเสีย สิ่งใดเป็นหนทางสู่ความสุขความเจริญ สิ่งใดเป็นเครื่องถ่วงความเจริญ ก็ควรพิจารณาแยกแยะแก้ไขได้ตามเหตุตามปัจจัย 5. เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ท่าน คือ เมื่อบิดามารดาล่วงลับไปแล้ว ควรทำบุญให้ทานเจริญภาวนารักษาศีล อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านให้ท่านตามกำลังความสามารถของเรา เพื่อให้ท่านได้เกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นหรือหมดเวรกรรมได้เร็วขึ้น สุดท้ายนี้ เมื่อท่านทั้งหลายได้รักษาศีลให้ถึงพร้อมแล้ว และมีความกตัญญูต่อบุคคล หรือสิ่งต่างๆรอบกายของท่านแล้วไซร้ ท่านทั้งหลายก็คือมนุษย์ผู้ถึงพร้อมด้วยธรรมอันประเสริฐซึ่งต่างจากคนอย่างสิ้นเชิง เจริญพรครับ